ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เป็น ของลูกค้าเก่า ท่านหนึ่งนะฮะส่งมาจากกทม ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า ฟ้าผ่านะฮะมีโดนฟ้าผ่า น่าจะฟ้าผ่าฟ้าลงใกล้ๆบ้านนะครับ ลูกค้าแจ้งมาแค่นี้นะฮะก็ในเบื้องต้น ผม ได้ทำการตรวจเช็ค นะครับก่อนที่จะแกะตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องไม่ช็อตนะฮะทางฝั่ง ดี ซี ไม่ช็อตนะครับ ทางฝั่ง เอ ซี ไม่ช็อตนะฮะเพราะว่าไฟ เอ ซี กิจยังติดอยู่ แล้วก็ทดลองรันเครื่อง ปรากฏว่าตัวเครื่องนั้นสามารถรันทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับก็ สามารถผลิตไฟออกมาได้ปกตินะ ก็เลยไม่รู้ว่า ที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยมันเสียด้วยอาการอะไรยังไม่ได้สอบถามเหมือนกัน ยังไม่ได้สอบถามกลับไปทางลูกค้าแต่คาดว่า ตัวกิจไฮไม่น่าจะเสียนะ มาเท่าที่ดูการผลิตไฟก็ปกตินะครับ ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์ก็สามารถผลิตไฟออกมาได้เกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะฮะ ก็แสดงว่าตัวกิจทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยว ผมลองเพิ่มกระแสขึ้นไป สิบแปด แอมป์เดี๋ยวลองดูว่าที่กระแสสูงๆมันจะผลิตวัตต์ออกมาได้ปกติหรือเปล่า ครับอย่างน้อยๆต้องได้ ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะฮะ ลองดูว่าจะถึงห้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบหรือเปล่า หกร้อยแปด วัตต์นะฮะสูงสุด หกร้อยยี่สิบเอ็ด วัตต์นะก็ ปกติเลยครับ ผลิตไฟออกมาได้ปกติทุกอย่างนะ หกร้อยกว่าวัตต์ที่กระแส สิบแปด แอมป์นี่ถือว่าปกตินะครับ แสดงว่ามันไม่ได้มีปัญหาเลยนะฮะที่ลูกค้าส่งมาเนี่ย ก็ เดี๋ยวเมื่อส่งมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะ ตรวจเช็ค ภายในให้นะฮะตรวจเช็คดูความเรียบร้อย เป่าฝุ่นทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวแกะดูภายในก่อนนะฮะ ครับภายในตัวเครื่องก็ คาดว่าลูกค้าน่าจะแกะทำความสะอาดแล้วเนาะ ไม่มีฝุ่นแล้วนะฮะ ก็ถูกเป่าฝุ่นออกไปแล้วนะครับ ก็โอเคนะฮะสภาพภายในก็ปกติดี สำหรับท่านที่ใช้กิจ สีเงินสีทองนะครับ ก็ ใช้งานมันแกะออกมาทำความสะอาดบ่อยๆหน่อย ในบริเวณเนี้ยนะฮะ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยนะครับมันจะอยู่ใกล้พัดลม ซึ่ง ตัวพัดลมเนี่ยมันจะดูดบางบางรุ่น จะดูดลมเข้า ทาง ดูดลมเข้าทางด้านนี้อ่าตัวเนี้ย ตัวนี้ดูดลมเข้าทางด้านนี้นะครับเวลามันดูดลมเข้า มันก็จะดูดพวกฝุ่นเข้ามาด้วยนะฮะพวกฝุ่นก็จะมาเกาะอยู่บริเวณเนี้ยนะครับ มาเกาะบริเวณ ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม อุปกรณ์ ตัวเก็บประจุตัวต้านทานพวกนี้นะครับ ในวันที่ฝนตกอากาศมันจะชื้นนะฮะมันก็จะมีความชื้นเข้ามาทำให้ฝุ่นที่มันเกาะบริเวณเนี้ยเป็น เกิดเป็นอ่าออกไซด์เป็นขี้เกลือนะฮะเป็นขี้เกลือทำให้ อ่า อุปกรณ์ขาของอุปกรณ์เนี่ย นะครับมันกร่อนเมื่อมันกร่อนนะฮะ บางทีมันอาจจะ กร่อนจนหลุดนะครับ ทำให้ สัญญาณของ พี ดับเบิลยู เอ็ม สัญญาณผิดปกตินะฮะทำให้ MOSFET Converter ช็อตได้นะครับอันนี้ผมเจอหลายตัวแล้วนะโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ อุปกรณ์ ชุดนี้นะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู อุปกรณ์เหล่าๆนี้นะครับ ไดโอด สี่หนึ่งสี่แปด สองตัวนี้นะฮะ ทีขามันก่อนแล้วก็ตัวนี้สำคัญเลย นะครับ อาร์ หนึ่งร้อย เค ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์เนี่ย สามสี่ตัวเนี่ยนะฮะ ถ้ามันเสีย จะทำให้ MOSFET Converter ช็อตได้นะครับ ก็ ท่านใดใช้ก็มัน ตรวจเช็คดูแลหน่อย มันมีฝุ่นมีอะไรก็พยายามที่เอาแปรงสีฟันปัดปัดปัดมันออกนะ นะครับ ปัดออกแล้วก็เอาลมเป่า อ่า มันก็จะ พอช่วยได้นะ อย่างตัวเนี้ยก็ เห็นไหมครับ อ่า ลายปริ้นเคลือบปริ้นก็ เริ่มจะร่อนแล้วสำหรับตัวนี้นะ แต่ว่ายังไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ บางตัวเคลือบปริ้นก็จะร่อนเยอะเลยเนี่ยนะฮะ มันเป็นคราบออกไซด์เป็นขี้เกลือนะครับ บริเวณนี้ อ่า สำหรับตัวนี้ก็คง ปกตินะฮะ ไม่ได้ซ่อมไม่เสียนะ นะครับ เท่าที่ลองทดสอบแล้วทำงานปกตินะครับ อ่า ข้างในก็ ตรวจเช็ค โดยคร่าวๆแล้วก็ปกติดี เดี๋ยวต้องไป อสอบถามทางลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าที่ส่งมาเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไร คือมันน่าจะมีปัญหาที่ระบบของลูกค้านะครับ ไฟ เอ ซี อาจจะไม่มาหรือว่าไฟ ดี ซี ไม่มาลูกค้าต้องลองเช็คดูนะ ลองเช็คระบบดูนะฮะ ว่า มันมีไฟ เอ ซี มาหรือเปล่า ไฟ ดี ซี มาหรือเปล่า เบรกเกอร์มีปัญหาหรือเปล่า จุดต่อ ต่างๆ มันหลวม มันมีปัญหา มันร้อนจนละลายหรือเปล่านะ อันนี้ต้องไปเช็คดูนะ ตัว grid tie inverter ปกตินะครับ ไม่ได้เสียหายใดๆ ก็โอเคนะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ไม่ได้ซ่อม นะครับ ก็คือส่งมาไม่เสียก็คือไม่เสียนะ ไม่เสียผมก็แจ้งไปตามตรงว่ามันไม่เสียนะฮะ ตัวไหนเสียก็ก็คือซ่อม ตัวไหนไม่เสียก็คือตรวจเช็คแล้วไม่เสียก็ส่งส่งกลับนะครับ ก็แต่มีค่าส่งกลับหน่อยนึง นะฮะ ตามนี้ครับ